โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับพบกับผมอีกแล้วนะ กับ Project Gunpla นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา unbox นะของใหม่กันนะ นี่นะครับ ก็จะเจ้า BABATOS LUPUS นะครับ เป็น MG นะ Master Grade นั่นเองนะครับ จาก Iron Bus นะ นี่นะครับกล่องนะ Iron Bus นะ แล้วก็นี่เจ้า BABATOS นะครับ นี่ก็หลังจากที่ยาวนานนะ รู้ๆกันอยู่นะครับ โอเค ก็ออกตัวใหม่มาได้แล้วสักทีนะครับ จากลุงบันนะ นี่นะครับ Bandai Spirit นะ 2025 นะครับ นี่นะ เป็นบันไดสีฟ้านะครับ นี่หน้ากล่องของเขานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ บาบาทอสนะครับ ลูปัสนะ ด้านล่างนะครับ ก็นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวนี้นี่ผมถือว่าคุ้มอยู่นะ มันให้อาวุธมาเยอะมากเลยนะ นี่มีนี่ใช่ไหม แล้วก็มีไอตะบองอีกนะครับ แล้วก็ที่ติดไอตรงเนี้ย ตรงเขาเรียกว่าอะไร ตรงข้อศอกอ่ะ มี figure มาให้ด้วยนะ ลงสีกันไปนะครับ นี่ท่า action นะครับ แล้วก็กันดั้ม frame นะ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่บาบาทอสนะ ASW-G นะครับ-08 กันดั้มบาบาทอสลูปัสนะครับนะ ใครยังไม่ได้ซื้อบ้างนะ รีบไปซื้อนะครับ สวยน่าดูนะ เจ้าตัวนี้นะครับ นี่หล่อๆกันไป อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็นี่ arm gun นะ sub arm นะครับ backpack นะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ อาวุธเขาให้มาเยอะเลยนะผมว่านะครับ แล้วก็นี่ 2025 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า MG นะ BABATOS LUPUS นะครับไปโอเคนะครับ เป็นมุมเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้า BABATOS LUPUS กันนะ ดืน นี่ นะครับก็จะมาเป็นในถุงอย่างนี้นะ ทั้งหมดนะจะมีอยู่1นะ2นะครับ3 4 5นะครับ6 7นะครับ8ก็จะมีอยู่8ถุงนะ นี่ ดูคู่มือกันก่อนก็แล้วกัน นี่อันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะครับรหัสของเขานะก็จะเป็น ASW นะครับ G นะ08 Gundam Barbatos นะครับนี่ นะคู่มือมาสวยเลยนะ เป็น Master Grade นะครับ1:100นะนี่ Gundam BABATOS LUPUS นะ เปิดขึ้นมานะครับนี่ ก็นำซีรีส์นะ Iron Bus นะครับผม ดูแล้วดูอีกนะไปหาดูกันอีกได้นะครับ นี่ ก็อาวุธนะก็จะมีนี่ Sword นะครับแล้วก็ Twin นะ แล้วก็ Gun Arm นะครับนี่ถือว่าให้มาเยอะนะ นี่ นะแล้วก็เปิดมาอีกหน้านึงนะครับก็จะมี โชว์แผงนะ แผงทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่1นะครับ2นะ3 4 5นะครับ6 7 8 9 10นะครับ11นะ12 13 14 15 16 17 18 19นะมี19แผงนะครับแล้วก็สติกเกอร์อีก2อันนะ นี่ เปิดขึ้นมานะครับก็จะเป็น body ก่อนเลยนะนี่ นะครับ แล้วก็หน้าต่อไปนะ ก็ นี่อันนี้จะเป็นอะไรโครงในเหรอ น่าจะเป็นโครงในก่อนนะแล้วก็เขาจะมาประกอบพวก ชุดเกราะอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาเป็นหัวนะนี่หัว นะครับแล้วก็ arm นะนี่ ก็หัวไหล่นะครับ ก็แยกนะแขนซ้ายแขนขวานะครับ นี่ arm frame นะ ประมาณนี้ MS Tag นะ มีแยกมีไกด์สีมาด้วยนะ ก็นี่ เฟรมของเขา นะครับ นะแล้วก็นี่ มือเป็นมือขาวหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ทำสีขาวมาให้นะหรือว่าเราจะต้องไปทำเองกัน มาดูกันอีกทีนึงนะ เปิดมาอีกหน้านึงนะครับก็จะเป็นตรงกระโปรงนะ นี่ นะครับ แล้วก็จะมาเป็นขานะ กับไอ้นี่ ไอ้ยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ แยกขาซ้ายกับขวามาให้นะ นี่ ก็ประกอบเกาะนะครับ นี่ มีโครงในนะ สวยๆกันไปนะ ก็ backpack นะครับนี่ สุดท้ายจะเป็น backpack นะ แล้วก็จะมาเป็นอาวุธนะครับเนี่ยอาวุธเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ คุ้มนะผมว่าตัวนี้นะ นี่ ตะบองนะ อ๋อ มือจับเขา ดึงมาเป็นแบบนี้เอานะ มีตัวจับตะบองด้านหลังเสียบเข้าไปนะ สามารถติดอาวุธได้หมดเลยนะ นี่ แล้วก็จะมีไกด์นะ นี่ ติดสติกเกอร์อะไรตรงไหนนะครับ ประมาณนี้นะ ก็หน้าสุดท้ายด้านหลังนะ นี่ ก็ไปดูก็จะเป็นรูปบาบาทอสนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ เล็บขาว เดี๋ยวต้องมาดูกันนะ โอเค เอามาดูแผงแรกกันเลยนะ นี่ แผงนี้จะเป็นแผง G1 นะ นี่ นะครับ ก็เป็นพวกโครงในทั้งหลายนะ นี่ ซีรีส์บาบาทอสนี่ผมค่อนข้างที่จะชอบอยู่นะ เขาออกแบบอะไรมาก็สวยอยู่นะ มันเป็นอะไรนะ กันดั้มเฟรมนะ นี่ นะ แล้วก็มีเป็นอันนี้มันจะเป็น เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ใสนะ นี่ ให้มาแผ่นหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้จะเป็นแผง A1 นะครับ นี่ จะเป็นพวกโครงในนะ ก็ทำสีได้นะ ตัวบาบาทอสตัวนี้นะครับ ก็นิยมทำสีอยู่นะ มันก็จะเพิ่มสีสันนะ แล้วก็เพิ่มจุดเด่นให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็นี่มือนะ มือจะเปลี่ยนเป็นมือครึ่งบนน่ะนะ มีมือกลางนะครับ ก็มือถืออาวุธนะ มือกำนะครับ แต่สรุป ต้องทำสีมือเอาเองกว่า สีเล็บอะ เนี่ย โอ้โห แล้ว ทำ อะไรอะรูปของมันมานะโอ้โหเป็นสีขาวเลยนะ อันนี้ก็ค่อนข้างเสียดายอยู่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะของใหม่ของใหม่นะ แล้วก็แผงสี เงิน แผง D1 นะครับนี่ ก็จะเป็นพวกโชคเชิร์กจุดขยับทั้งหลายนะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ฟอยล์อีกนะแผ่นหนึ่งนะครับแผ่นเล็กๆนะ แล้วก็ แผง E นะครับนี่ แผงพวกโครงในจุดขยับนะ นี่ ก็ต่อด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นแผง H2 นะครับนี่ detail นะรายละเอียดนะครับสวยเลยนะ ก็แยกสีมาดีด้วยนะ นี่สีขาว สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีแดงนะนี่สัญลักษณ์ของเขา นี่สีแดงนะ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินสวยนะเป็นน้ำเงินเลยน้ำเงินเข้มเลยนะครับ นี่ นะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นแผง I2 นะแผงเล็กก่อนนะครับอันนี้ เฉพาะอันนี้นะ นี่ นะครับ รวมไอ้ยาวๆนี้ด้วยนะ แล้วก็ต่อถัดมาเป็นแผง K ครับ นี่ดาบนะ แล้วก็ตะบองนะครับ รายละเอียดของดาบนะ ก็ตะบองนะทำสีก็สวยนะเอา marker ทาก็ได้นะครับบอกว่า นี่ ก็ตรงนี้นะก็มีสัญลักษณ์นะครับ เอา หาอะไรจิ้มเอาก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นโครงมัน นะ นี้เป็นแผง K เหมือนกันเป็นแผงเบิ้ลนะครับหน้าหลังเลยนะ ถัดมานะครับนี่ เป็นแผงสีทองทองนะ มันก็ไม่เทียนนะ มันออกทองทองอยู่นะ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ เป็นแผง F นะครับนี่ เนี่ยพวกอย่างเงี้ยเนี่ยก็เอา marker ทาก็ได้นะก็สวยสวยมากขึ้นนะ นะนี่ แล้วก็มี part มือตรงนี้มาด้วยนะ นี่ นะทำสีเล็บเอานะครับ แล้วก็แผงสีขาวจะเป็น I1 นะครับนี่ ก็จะเป็นพวกชุดเกราะของเขาแล้วนะ นี่ detail สวยนะ รายละเอียดดีเลยนะครับเนี่ยนี่ เห็นไหม เนี่ยนี่แล้วก็ figure มีตัวใหญ่มานะ แล้วก็ตัวเล็ก มาด้วยนะครับนี่ อันนี้ detail มาละเอียดดีนะ ก็ระบายเอานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผง J นะครับ มีเหมือนกันไหมเป็นแผงเบิ้ลเหมือนกันนะครับนี่ นะเป็นประมาณนี้ สีขาวนะครับ เป็นชุดเกราะนะ แล้วก็ไอ้นี่ไอ้ยาวๆเนี่ยนะ น่าจะติดอยู่ตรงเอวนะด้านข้างนะครับ ประมาณนี้นะนี่ เดี๋ยวเราไปดูแผงต่อไปกัน ถุงนี้นะครับก็ จะมีอยู่3แผงนะ จะเป็นแผง G2 นะครับนี่ G2 ก็แผง พวกโครงนะ นี่นะครับ ก็มีไอ้ที่ตะบองเลยนะไม้ตะบองนะครับ ก็ แผง G2 มี2แผงนะครับ ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่นะ แผง G2 มีแผงเดียวนะครับแล้วก็อีก2แผงด้านหลังนะเป็นแผง B นะครับนี่แผง B ก็จะเป็นพวกจุดขยับโครงในนะ นี่ นะครับก็ไม่มี แผง PC นะ นี่จะเป็นโมใหม่แล้วนะครับ นะนี่ ประมาณนี้ ก็ถุงสุดท้ายนะครับ ก็ อันนี้จะเป็น C2 นะ C2 นี่ เดี๋ยวก่อนนะ มี C2 กับ C1 นะ นี่อันนี้เป็น C2 นะครับ ก็จุดขยับนะ แล้วก็โครงในเหมือนเดิมนะครับ ก็มีนิ้วโป้งมาด้วย นี่ นะครับ มีท่อนี่ ให้ทำสี แล้วก็ C1 นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ มันจะเป็นแผงเหมือนกันนั่นแหละนะ แต่ว่าจะแยก C2 กับ C1 นะนี่ นะครับ แล้วก็แผงสุดท้ายนะ นี่เป็นแผง H1 นะครับ สีขาวนะ นี่ ก็มีสีเขียวใสมาด้วยนะ นี่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตาไหมเป็นตานะ น่าจะเล่นกับแบ็คไลท์ได้อยู่นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นปากนะ นี่ ทำร่องทำลายมาสวยเลยนะครับ นี่ นะ แล้วก็แยกสีเหลืองมาอีกนะ นี้จะเป็นเขานะครับเขาสวยนะ นี่ ชิ้นสีเหลืองนี่สวยเลยนะครับ แล้วก็ สีแดงนี่ นะครับประมาณนี้นะ ก็ ทั้งหมดนะจะมีอยู่1 2 3นะครับผม 4 5 6นะ7 8นะครับ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะ ประมาณนี้นะครับ19 แผงนะ กับเจ้า BABATOS LUPUS นะครับ ASW นะ -G-08 gundam BABATOS นะครับ MG นะ นี่ แล้วก็ เจ้า Mobile Suit ตัวนี้นะครับ จะเป็น ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดนะ แล้วก็ นักบินของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่รู้กันนะ มิคาสกินะครับ เห็นครั้งสุดท้ายนะ เมื่อ 325 นะครับ PD นะ ผู้ผลิตนะครับ เป็นเทวัสนะ ความสูงโดยรวมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 19 เมตรนะ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ จะอยู่ที่ 31.2 ตันนะ ก็ พลังงานของเขานะ ก็จะเป็นเครื่องปฏิกรณ์อาหับ2เครื่องนะ แล้วก็จะมี ระบบอะไรต่างๆของเขานะ แล้วก็เกาะของเขานะครับ ก็จะเป็นเกาะนาโนนะ ลามิเลตนะครับ ประมาณนี้นะ ก็อาวุธนะครับตรงนี้เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะ ก็มีตะบองนะ แล้วก็จะมีปืนติดแขนนะครับ2อันนะ แล้วก็ดาบยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ การ unbox นะ เจ้า MG BABATOS LUPUS นะครับ ตัวใหม่นะ MG ตัวใหม่นะสำหรับซีซีไอรอนบัตนะ นี่ นะครับ ก็ ทุกคนรอกันอยู่ไหมนะ รอก็ มาจัดกันไปได้เลยนะครับผม ก็บางร้านนะ มันจะอยู่เล้งประมาณ 2,200 นะถึง 2,000 นะครับ ก็ ถ้านาทีทองหน่อยนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หลัก 1,800 1,900 ได้เห็นอยู่นะครับ ก็รอจังหวะดีๆนะสำหรับเจ้า BABATOS LUPUS ตัวนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะ แล้วก็สวยใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า นะ <laughs> เล็บของเขาเนี่ย โอ้แทนที่จะให้มาเป็นสีขาวน้อยลุง นะ แต่ก็ไม่เป็นไรทำสีเอาเองก็ได้นะครับ <laughs> ก็ ไอรอนบัสนะ ไอเจ้าบาบาทอสตัวนี้นะครับ ก็ ร่างธรรมดาเนี่ย ก็ขายดีอยู่แล้วนะ ออกร่างนี้มาออกเจ้าลูปัสมานะ ก็ น่าจะ เป็นที่ต้องการเลยทีเดียวนะ คนชอบเยอะนะผมว่านะ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูปัสเล็กอะมันออกมาหรือยังนะ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ตาม เจ้าบาบาทอสเท่าไหร่นะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าลุงเขามี ลูปัสเล็กมาหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับการ unbox นะ เจ้า MG BABATOS LUPUS นะครับ ก็เป็นตัวใหม่เป็นโมใหม่อีก1ตัวนะ เป็นปี 2025 นี่แหละ ล่าสุดก็เพิ่งจะออกไปเลยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกันอีกทีหนึ่งนะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า BABATOS LUPUS นะ สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ